ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับปื้มอีกแล้วนะครับวันนี้ปื้มจะมาทำเป็น Q&A ของเด็กปวชครับว่าจะเข้าพระจอมเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็สามารถเข้าวิธีไหนได้บ้างนะครับถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับข้อแรกก็คือสามารถเข้าวิธีไหนได้บ้างนะครับปื้มมี3วิธีมาแนะนำครับวิธีแรกก็คือโควต้าครับวิธีที่2คือสอบตรงวิธีที่3คือรอบกระจายโอกาสคือรอบเด็กเรียนดีนั่นแหละรอบโควต้าครับปื้มไม่แน่ใจว่าเกณฑ์ตัดสินของเขาเป็นยังไงแล้วก็เด็กประเภทไหนถึงจะเข้าเกณฑ์ตัดสินเนาะส่วนรอบสอบตรงครับอย่างที่ปื้มเคยบอกไปในคลิปกันก่อนก็คือเป็นรอบที่เราอะสมัครสอบเสียตังค์สอบได้เลยไม่ต้องยื่นคะแนนอะไรเลยส่วนรอบ3ครับรอบกระจายโอกาสหรือเด็กเรียนดีเนี่ยคือเขาจะเป็นเหมือนคณะมาเปิดว่าคณะนี้อยากได้เกรดประมาณนี้อย่างเช่นเหมือนว่าคณะ E-Net B ของปื้มอะสมมติอยากได้เด็กที่เกรดประมาณ 2.00 ถ้าปื้มเกรด 2.00 หรือว่ามากกว่านั้นปื้มก็สามารถเข้าไปยื่นได้เลยแล้วก็รอเขาตัดสินอีกทีหนึ่งแต่ความโชคดีของปื้มตอนที่ปื้มยื่นปื้มยื่นแค่คนเดียวก็เลยติดเลยแต่ถ้าเป็นคณะไหนอะครับที่คนยื่นเยอะๆหรือว่าเด็กสนใจเยอะๆเขาก็จะเรียงเกรดตั้งแต่คนที่ได้เกรดสูงสุดแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็ตัดจำนวนว่าเอากี่คน ข้อที่2ครับคือเด็กปวชจะเป็นต้องใช้คะแนนแกดแพดไหมถ้าเป็นรอบ2ครับคือไม่ต้องใช้ทุกคนสามารถสมัครสอบได้หมดเลยถ้าเป็นรอบ3รอบ4ครับถ้าเด็กปวชจะยื่นคือต้องไปสมัครสอบแกดแพดมาเพื่อเอาคะแนนมายื่นเหมือนเด็กม.ปลายเลยเขาจะมีคะแนนแกดแพดของเขามาอยู่แล้วเราก็ต้องไปสอบตรงนั้นเพื่อเอามายื่นรอบ3รอบ4ครับ ข้อต่อไปครับเตรียมตัวสอบยังไงบ้างและมีวิชาไหนบ้างที่ต้องสอบ วิธีเตรียมตัวของปื้มต้องบอกก่อนว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่าปื้มจะไม่อ่านหนังสือก่อนสอบแบบนานๆเพราะว่าปื้มจะจำไม่ได้ปื้มก็คือแบบจะมาอ่านใกล้ๆวันสอบแล้วก็เน้นเรื่องที่เราทำได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าปื้มไปเน้นเรื่องที่ทำไม่ได้หรือว่าแบบไม่มั่นใจปื้มก็จะทำไม่ได้เลยส่วนเรื่องวิชาสอบครับจะมีอยู่5วิชาก็จะมีวิชาคณิตฟิสิกส์เคมีอังกฤษแล้วก็วิชาช่างมีอยู่5วิชาปื้มเก็บแค่2วิชาครับก็คือวิชาช่างกับวิชาอังกฤษเพราะว่าอีก3วิชาแรกปื้มไม่ค่อยแน่นก็เลยไม่ได้เก็บแต่ก็ไม่ได้ทิ้งนะปื้มทำเฉพาะข้อที่ปื้มทำได้ แล้วก็มาเก็บอีก2วิชาหลังเยอะๆก็เป็นประมาณนี้ อยากแนะนำอะไรไหมใช่ไหม อันนี้ปื้มแนะนำว่าถ้า ยังมีเวลาอยู่ให้ลองมองหลายๆคณะดูไม่แน่ทุกคนอาจจะเจอคณะที่ชอบก็ได้ใกล้สอบทุกคนมันจะมีหนังสือข้อสอบของมจพ.ออกมาขายอยู่แต่ปื้มไม่ได้ซื้ออันนั้นมาอ่านนะแต่ถ้าใครอยากลองดูข้อสอบก่อนนะครับก็สามารถไปซื้อได้อันนี้ก็เป็น Q&A ข้อสั้นๆของเด็กปวชที่อยากเข้าพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับถ้าใครชอบนะครับปื้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวปื้มจะมาตอบนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย